วันนี้ขอแนะนำรถกระบะบรรทุก Hilux Champ ที่มาพร้อมกับการใช้งานที่หลากหลาย กระบะเปิดได้รอบทิศทางสามารถดัดแปลงได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น food truck รถบ้าน หรือรถขนของ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้สำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร และรองรับมาตรฐานไอเสียถึงยูโร ห้า ครับ
Hilux Champ ให้ทุกโอกาสเป็นไปได้